สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ play store นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการเช็คเมลกันค่ะว่าเราใช้เมลอะไรสำหรับการดาวน์โหลดแอปต่างๆใน play store ค่ะ อย่างแรกก็ให้เพื่อนๆมาที่แอป play store นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ มาถึงหน้านี้ใช่ไหมคะ เพื่อนๆจะเห็นรูปตรงนี้ค่ะ เป็นรูปโปรไฟล์ของเมลของเราค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีการใส่รูปโปรไฟล์ในเมลเขาก็จะขึ้นรูปโปรไฟล์ แต่ถ้าไม่มีเขาก็จะเป็นรูปคนนะคะ ก็ให้เรามาคลิกตรงนี้ค่ะ เราจะเห็นเมลต่างๆ ใช่ไหมคะตรงนี้ ถ้าเพื่อนๆมีการ add เมลอื่น เข้ามาด้วยเมลอื่นเขาก็จะโชว์ตรงนี้นะคะ ส่วนเมลหลักที่เราใช้ในการดาวน์โหลดแอปเขาก็จะอยู่ด้านบนค่ะตรงนี้ ต่อมานะคะ หากเพื่อนๆต้องการที่จะเพิ่มเมลเข้ามาในส่วนตรงนี้อีก อันนี้จะเป็นการเพิ่มรวมถึงในเมลที่เราใช้เปิดในตัวอีเมลด้วยนะคะ เขาก็จะ sync เข้ากันกับตัว play store ปกติค่ะ เพื่อนเลื่อนลงมาจะเห็นคำว่าเพิ่มบัญชีตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็ให้เรามาคลิก เขาก็จะให้เราเพิ่มบัญชีตรงนี้ค่ะ ปกติเลย ปุ้ยมีสอนในคลิปของวิดีโอเพื่อนๆลองไปไล่ดูนะคะเดี๋ยว back ออกไปนะคะ ต่อมานะคะสำหรับการลบบัญชีที่เราไม่ต้องการใช้กับ play store ก็มาคลิกเหมือนเดิมค่ะตรงนี้ ให้เราเลื่อนลงมานะคะ จะเห็นตรงนี้จัดการบัญชีในอุปกรณ์นี้เลือกเลยค่ะ แล้วก็ให้เรามาที่ Google ตรงนี้นะคะ บัญชีเมลต่างๆ เขาก็จะปรากฏขึ้นมานะคะ ให้เรามาเลือกบัญชีใดบัญชีหนึ่งนะคะ ก็จิ้มเข้าไปเลยค่ะ มือถือแต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ลักษณะคำสั่งเขาจะคล้ายๆกัน ให้เพื่อนๆมาหาคำว่าลบบัญชี หรือว่าพวกถังขยะ หรือว่าคำว่าลบอะไรพวกนี้ค่ะ ส่วนของปุ้ยเขาจะอยู่ตรงนี้ก็คือลบบัญชีผู้ใช้ตรงนี้ก็คลิกเข้าไปแล้วก็กดโอเคค่ะ ตรงนี้ปุ้ยจะไม่ลบบัญชีนะคะ เป็นเพียงการสาธิตเฉยๆอะค่ะ ขอกดยกเลิกนะคะ back ออกไปนะคะ back ออกไปนะคะ back ออกไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีบัญชีตัวนี้หลายๆบัญชีสามารถมาสลับการดาวน์โหลดแอปต่างๆได้ค่ะ ลองมาคลิกดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเลือกเมลตัวนี้นะคะ ซึ่งการใช้เมลในการดาวน์โหลดแอป หรือว่าการซื้อแอปต่างๆอะค่ะ ในตัว play store เขาก็จะมีประวัติการซื้อการใช้แยกกันนะคะ เดี๋ยวลองมาที่ขีด3ขีดนะคะ การสมัครใช้บริการหรือว่าการชำระเงินพวกอะไรต่างๆนะคะเราจะมาตั้งค่า ซึ่งเขาจะแยกบัญชีให้เราตามอีเมลที่เราเพิ่มเข้าไปค่ะ อย่างเมลนี้ใช่ไหมคะ การสมัครใช้บริการ จะเห็นว่าปุ้ยใช้เมลนี้ในการซื้อแอปก็คือตัวนี้นะคะ เมลไหนที่เราใช้ในการซื้อแอปเขาก็จะโชว์มาตามเมลนั้นๆนะคะ แยกกัน จะไม่รวมกันนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นวิธีการเช็คว่าเราใช้เมลตัวไหนนะคะ ผูกกับบัญชี Play Store ของเราเพื่อนๆก็สามารถมาใช้วิธีการนี้ในการเช็คได้นะคะสำหรับท่านไหนที่ทราบแล้วก็สามารถข้ามคลิปไปได้เลยนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ channel เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ